ที่แน่ๆก็คือทุเรียนสามลูกจะมีสาวสวย
ค่ะวันนี้นะคะเป็นงานประกวดทุเรียนอำเภอจะแนะนะคะ
นำขึ้น
ให้มาร่วมชมกันได้นะคะ
บนเวทีนะครับ ก่อนที่จะเรียนเชิญท่านนายอำเภอทั้งสามคนเนาะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานของตำบลจะแนะนะครับ
สามคนนะครับ นำทุเรียนสามลูก
ตามป้ายนะครับจะแนะแวะแล้วจะรักนะครับ
น่าจะนะครับ
เราได้เตรียมผลไม้มานะครับหลากหลาย
จะมีทุเรียนนะครับสามลูกนะครับมาตั้งบนโต๊ะ
แล้วก็ทีมงานของตำบลจะแนะก็มาในชุด
บนเวทีนะครับนะครับ
ของชาวชาวสวนชาวไร่ของตำบลจะแนะนะครับ
นะครับพอนำทุเรียนเสร็จบนโต๊ะเสร็จแล้ว
วันนี้เราได้จัดงานประกวดที่ทุเรียนพื้นบ้าน
ก็จะเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับท่านชัยรัตน์ศรีสมคิด
ขอให้ ทุกคนมารับชมได้เลยนะครับวันนี้ที่สนามหญ้าเทียม
นะครับท่านแรกนะครับแล้วก็ท่านที่สอง ท่านจตุรงค์พรหมวิจิตรนะครับเป็นเกษตรจังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้ท่านมาด้วยตนเองนะครับและท่านสุดท้ายที่จะมาพร้อมกับนายอำเภอนะครับบนเวทีก็คือ
ประชารัฐตำบลจะแนะครับ มีพร้อมสาวสวย สาวงามนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านมาพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
รองศาสตราจารย์ดรจรัสศรีนวลศรีนะครับตำแหน่งหัวหน้าศูนย์วิจัยพืช
อ่าสามารถที่จะชมได้นะครับตอนนี้โอ้โห นี่บ๊ายบาย
ยืนต้นผลไม้เมืองน้อยทรัพยากรทั้งสามท่านนะครับจะขึ้นบนเวทีพร้อมกับท่านนายอำเภอจะนะ
นะครับเรามีเด็ด สี่เมนูสี่ตำบลครับวันนี้เรียนเชิญครับ
ก็แล้วแต่นะเราเราจะได้ดูว่า ในแต่ละทีมจะมีสุภาพสตรีด้วยหรือเปล่า นะครับสางิต้องไปแต่งก่อนนะ ในเก้าทีมนี้จะมี ผู้หญิงด้วยหรือเปล่า ตอนนี้นะครับแต่ละตำบลนะครับ กรรมการก็ได้ย่องเบาไปแล้ว กรรมการย่องเบาหนีหมูนะครับเดินไม่มีเสียงเลย นะครับของที่เราดำรงตำแหน่งอยู่ให้ดีที่สุดนะครับ
ข้างๆนี้ไม่ได้เหรอ
ก็เพียงพอแล้วนะครับ
ข้างๆนี้ไม่ได้เหรอ
ก็รอลุ้นนะครับ เอผมว่ากรรมการนี่ลำบากใจเนาะ ดูนะครับดูสีหน้ากรรมการแต่ละท่าน
ขออนุญาต แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งเก้าทีมนะครับอำเภอยกมือ อำเภอ อ่าตำบลดุสุญญยกมือตำบลพุทธพาน
เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ฟังกรรมการจากเบโซ่นะครับเป็นผู้นำเรียนนะครับผลการตัดสินในใน